ค่ะ เรามาตามต่อกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะลูกนะ เนี่ยค่ะลูกเวลามันขึ้นมาจะเนี่ยตามแนวขน รูขุมขนนะคะ อันนี้คือกดครั้งแรกของน้องนะลูกนะ พี่กุ้งบอกแล้วว่าพี่กุ้งจะขออนุญาตกดเฉพาะที่หัวเปิดๆนะคะ พอหัวปิดๆเรากดมันจะยังไม่ออกนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกเม็ดผดแดงๆผื่นๆนะลูก ให้เราใช้ครีมนะคะ เพราะว่าตัวมาร์กจะทำให้ผิวเรานั้นยุบและแห้งลงได้เลยค่ะลูก แต่ถ้าเป็นอุดตันแบบนี้ลูกมาร์กไม่ช่วยนะคะ เพราะว่าอุดตันคือก้อนไขมันนะคะ ต้องกดออก พอเรากดออกปุ๊บ นั่นแหละค่ะ หน้าที่ของมาร์กก็คือไปสมานแผล ไปฆ่าเชื้อ ไปลดการอักเสบของผิวนะคะ จะทำให้ผิวในจุดนั้นสมานและแห้งลงได้ไวนะลูกนะ แต่ถ้าผิวแบบนี้นะคะ พี่กุ้งแนะนำเลยลูก หนูจำเป็นมากๆต้องใช้ละลายหัวสิว ละลายหัวสิวจะช่วยฆ่าเชื้อนะคะ ทำให้หัวสิวหลวมลูก กดออกได้ง่าย แต่เนี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้นะลูกผิวมันจะเหนอะและก็แห้ง หัวสิวจะไม่ค่อยสวย หัวสิวคะกันเลยลูก มีทั้งแบบใหม่ มีทั้งแบบเก่า มีทั้งหัวปิด มีทั้งหัวเปิด มีครบเลย ถ้าหัวปิดเวลาเราลงไม้มันจะไม่ค่อยออก พูดอะไรไม่รู้ กุ้งกิ้ง แต่ถ้าหัวเปิดมันไม่ค่อยออกนี่คือเราไม่ทิ้งนะลูก ถ้าลูกค้าก็เหมือนที่บอกลูก รอบหน้าหนูใช้ละลายหัวสิวของเรามันจะเปิดและกดออกได้ง่าย แต่ถ้าเราฝืนหรือเราบังคับเขาออกนะตอนนี้ค่ะลูกสิ่งที่ตามมาก็คือการอักเสบ เราจะไม่บังคับนะคะ แต่เราจะทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผิวกับสิวลูกค้าที่เป็นมานะคะ แล้วก็สมานแผลให้ไวนะคะ เพื่อทำให้ผิวในจุดนั้นไม่อักเสบแล้วก็ไม่ระบม สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะไม่สร้างรอยให้กับลูกค้านะคะ รอยจากการกดของเราจะไม่เกิด แต่ถ้ารอยเก่าของลูกค้านะคะ ที่เป็นมาเป็นจ้ำเป็นอมม่วงนะคะ หรือเป็นอักเสบพวกนี้ค่ะลูก รอยเหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ไม่ใช่จากการกดสิวของเรานะคะ แต่เป็นที่ ผิวของลูกค้าแล้วก็รอยที่เป็นมาก่อนนะลูกนะ นี่ลูกมันจะกดยากหน่อยเพราะผิวมันถลอกแล้วมันก็ลื่น เดี๋ยวพี่กุ้งค่อยเก็บนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กุ้งไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะ ละลายหัวสิวจะช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิว มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายเลยมาร์กล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวแนะนำให้พอกก่อนมากดจะดีมากๆ แล้วก็หลังจากการกดสิวไปนะคะ พอกเช้าพอกเย็นจะทำให้ผิวในจุดที่อักเสบนะคะ การแดงยุบลงและแห้งลงได้ไวอย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ